มาแล้วละครใหม่ช่องเจ็ดแฟนจิ้นยูการสมหวังแล้วนะ มาแล้วละครใหม่ช่องเจ็ดช่วงละครหลังข่าวที่หลายคนถามหานะคะทุกคนโผนี้ปังมากแฟนคลับนะคะที่รอจิ้นยูกับการสมหวังแล้วนะคู่นี้ได้มาคู่กันแล้วนะคะทุกคนไปเริ่มกัน เปิดโผละครใหม่ช่องเจ็ด ลวงเมื่อความรักเป็นแค่คำลวงและคำลวงกำลังจะนำมาซึ่งหายนะการพบกันครั้งแรกของยูโรยศวรรษ การณัฐชา ร่วมด้วยแหม่มวิชุดาเชอเชอรีนเกตฮาร์เปอร์แพมสุชานุชนอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงอีกเพียบเลยผลิตโดยมงคลดีโปรดักชั่น ยูโรกับค่ายนี้เป็นของคู่กันจริงๆนะคะเนี่ย ร่วมงานกันเรื่องไหนปังทุกเรื่องจริงๆและคราวนี้ก็เป็นการมาร่วมงานกับการก็เป็นเคมีใหม่ๆที่หลายคนรอคอยเห็นกระแสใน TikTok มาสักพักแล้วนะคะสำหรับคู่นี้ก็สมหวังกันสักที เปิดโผมามีแต่รายชื่อนักแสดงหญิงเต็มไปหมดสงสัยน่าจะเป็นแนวฟาดฟันระหว่างนักแสดงหญิงหรือเปล่าก็รอติดตามเพราะว่าคำโปรยค่อนข้างที่จะสั้นหาเรื่องย่อแล้วก็ไม่มีไม่รู้ว่าเป็นพล็อตใหม่หรือว่าเป็นนิยายแต่ก็หาไม่เจอนะ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอัปเดตละครใหม่ช่องเจ็ดเพียงเท่านี้ก่อนหากมีข่าวที่น่าสนใจเพิ่มเติมหรือว่าช่องเปิดโผมาใหม่อีกก็จะมาทำคลิปแบบนี้แน่นอนนะคะทุกคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ